จริงๆวันนี้มันเป็นงานข้าวเป็นครั้งแรก เราก็เลยเอาข้าวที่เซ็นทรัลทำเนี่ยจากทั่วประเทศไทยเนี่ยมา สิบเอ็ด สายพันธุ์ นะฮะ เก้า ชุมชนแล้วก็ เจ็ด จังหวัด จริงๆเนี่ยเราทำเยอะกว่านี้นะฮะ แต่อันนี้เป็นไฮไลท์
ข้าวไร่ดอกข่าบ้านตากแดดค่ะสำหรับข้าวไร่ดอกข่าบ้านตากแดดนะคะ มีลักษณะพิเศษก็คือเวลาหุงนะคะ ก็จะเป็นข้าวที่มีกลิ่นหอมเวลาหุงนะคะ และสามารถที่จะทานเพื่อสุขภาพลดน้ำตาลได้นะคะ อยากให้ทุกท่านนะคะได้รับประทานข้าวไร่ดอกข่านะคะ ซึ่งเป็นข้าวพันธุ์พื้นเมืองที่ดีนะคะ แล้วก็มาให้ทุกคนได้ลองลิ้มชิมรสชาตินะคะ จากไร่สู่โต๊ะอาหารของท่านค่ะ
ผมในตัวแทนของคนรุ่นใหม่เนี่ยก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับผมมาร่วมกันบริโภคข้าวจากชุมชนของประเทศไทยเองนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวเบายอดม่วงเองหรือว่าจะเป็นข้าวจากหลายๆพื้นถิ่นของของทั่วประเทศไทยเองนะครับก็เป็นภูมิปัญญาแล้วก็เป็นวัฒนธรรมที่เราสืบต่อกันมานะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับมาบริโภคข้าวดีๆจากชุมชนนะครับต่อยอดกันไปนะครับผม
ข้าวปากกากุลจะเป็นข้าวเรียกว่าเป็นข้าวดัชนีน้ำตาลต่ำซึ่งเหมาะกับคนที่มีในเรื่องของน้ำตาลเบาหวานอย่างนี้นะครับเป็นข้าวกล้องที่จะมีความนิ่มคล้ายๆข้าวญี่ปุ่นหรือข้าวเหนียวนะครับแต่ว่าเป็นข้าวเจ้า เป็นข้าวหอมมะลิก็จะเป็นข้าวที่ว่าอร่อยที่สุดในโลกนะครับซึ่งเป็นข้าวที่มีความหอมนุ่มอร่อยเป็นเอกลักษณ์และได้รับมาตรฐานสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ซึ่งเป็นข้าวที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยนั่นก็คือข้าวหอมมะลิสุรินทร์นะครับอันที่สามที่จะเป็นข้าวเนียงกวงตรงนี้นะครับซึ่งคุณสมบัติพิเศษของข้าวเนียงกวงตัวนี้จะมีเรียกว่าจะมีคุณสมบัติความเป็นเส้นและที่สำคัญคือเขาไม่มีสารเรียกว่าฟรีกลูเตน
ข้าวหอมมะลิแดงของเราเนี่ยจะมีประโยชน์ทางด้านของโภชนาการค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่ามันจะมีสารสีแดงเคลือบนะครับซึ่งตรงนี้มีสารต้านอนุมูลอิสระค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็มีค่าน้ำตาลต่ำเหมาะสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวานหรือว่าผู้ที่จะลดเบาหวานก็สามารถนำข้าวนี้ไปรับประทานได้
ก็ข้าวเหนียวสันป่าตองก็คือมันจะเรียงเม็ดสวยเนาะแล้วก็พอเรานึ่งออกมาเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมนะครับกลิ่นหอมแล้วก็มันมีพลังงานที่เยอะนะครับมีคาร์โบไฮเดรตสูงขอเชิญชวนเลยนะครับก็คือข้าวครับมันมีหลากหลายให้ให้เราได้เลือกรับประทานกันนะครับแต่ว่าเราผมลองแนะนำเนาะอีกตัวเลือกหนึ่งเป็นข้าวข้าวเหนียวสันป่าตองช่วยกันรักษาข้าวพื้นถิ่นที่เรามีกันอยู่นะครับให้คงสืบไปนะครับ
วันนี้จะขอแนะนำข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะคะ เป็นข้าวเหนียวที่เราขึ้นทะเบียน จี ไอ แล้วเมื่อปี หกสอง นะคะ เป็นข้าวที่น้ำตาลต่ำค่ะ เหมาะสำหรับผู้คนที่รักษาสุขภาพนะคะ แล้วก็เป็นข้าวที่สายพันธุ์ดั้งเดิมนะคะ สายพันธุ์ แปดเก้าเจ็ดสี่ ค่ะ ของไร่วิสาหกิจชุมชนกิ่งคนสาบควายเนี่ย เราเก็บสายพันธุ์แท้ไว้นะคะ อยากจะให้ลองชิมดูค่ะ
ข้าวกล้องดอยพื้นเมืองของเรานะคะ เราปลูกโดยน้องๆชาวปากยอค่ะ ข้าวพันธุ์นี้ก็มีประโยชน์มากมายเลยค่ะ ว่าเต็มไปด้วยวิตามิน ทั้งวิตามิน บี ค่ะ แล้วก็มีไฟเบอร์สูงนะคะ มีโปรตีนด้วย อันนี้มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ ข้าวตัวนี้
ข้าวเหนียวดำพันธุ์ลืมผัวจังหวัดตากนะครับ ตัวนี้เป็นของชนเผ่าม้งแล้วมากินแล้วอร่อยหอมมันเขาจึงมาวิเคราะห์วิจัยข้าวตัวนี้ออกมา แล้วก็ได้ข้าวตัวนี้เป็นข้าวจากกรมการข้าวให้ชื่อว่าข้าวลืมผัวจังหวัดตากนะครับ
ค่ะข้าวสังหยดของเราเป็นข้าวที่มีคุณภาพสูง เรามีสารธาตุอนุมูลอิสระด้วยนะคะ ตรงนี้ข้าวเมล็ดพันธุ์เล็กเม็ดเรียวขาวข้นข้างในค่ะจะเป็นข้าวที่หอมนุ่มอร่อยมากค่ะ